ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องรุ่งนะครับมา เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดกระสอบงานสวยๆนะครับ เสื้อลายสก๊อตนะเดี๋ยวคอยดูสักครู่ มาเปิดกระสอบกันนะครับวันนี้ ของน้องชาย นะครับลูกนี้ของน้องชายมาลุ้นกันว่าเอ้ายังตัดไม่หมดดีกว่า ยังเหลือสองแค่ ดูสิเอาไปเติมร้านหน่อยสิ แข็งมาก โอเคอ่ะเดี๋ยวเชือกออก เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าป้ายนี้จะโอเคแค่ไหน เอา ป้ายออกก่อนเดี๋ยวค่อยให้ เขาดูตอนสุดท้าย เอาผ้ามาปุยผืนตรงนี้ก็ได้ โอเค อ่ะ ช่วยกัน
มัดเหรอ
ไม่ต้องเดี๋ยวจะดึงออก เอามาทีละตัว มาช่วยหน่อยคุณเร็วๆดูดิอ่ะช่วยกัน
เอาเลยเลยเลย
นี่นะครับงาน จะเป็นแนวนี้นะ
อืม
ดันไหม มาดิมาช่วยกันหน่อยเร็วๆไม่ไหว มาอยู่ตรงนี้ก็ได้มาอยู่ตรงนี้มาไป นี่นะครับงานมาแล้วสเวตเตอร์นะครับ
อะไร
อืม
ไม่ใช่ hood ผิดแหม
โอ้ไปมาเลยเนาะ
ชอบเลย
อืม
แปลกๆมันมืดมองอะไรอ๋อไม่เห็น
ไฟไม่ค่อยแจ่มเลย ไฟไม่ค่อยแจ่ม
เนี่ยเนื้อนิ่ม อันนี้ใหม่
อืม
อ้าวนี่ใช้ได้สวยครับใหม่ครับ
นี่อันนี้ ตัวนี้นะ
สวยสวย
กี่ตัวเนี่ยนับมั้ง200ตัวนะ
ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะลูกนี้น่าจะ200ขึ้นนะ
ดูอย่างนี้ไม่รู้หรอกต้องซัก
มีสีม่วงลงมาไหม
เหมือนมันเล็กแต่ไปซักแล้วนั่นนะ
อืม
สีนี้สวยเนาะใหม่
อืมสีสวยดีนะ
อันนี้สวยเลยใช่ไหม เห็นไหม
สี
สวยเลย
แปลกดี
เสื้อลายสก๊อต เสื้อลายสก๊อตสำลีบาง
เราซักก็ดึงป้ายออก สวย
สำลีบาง
ใหม่เลย
ไหนละหัวในหางอยู่ไหนวะเนี่ย
แฟชั่นเลยเน้นแฟชั่น
ไฟไม่ค่อยแจ่มเลยวันนี้ ไฟไม่ค่อยแจ่ม เอาหางโยนมาทางนี้ เจอหางโยนมาข้างนอกนะ เจอหางโยนมาข้างนอก โยนมาข้างๆอันนี้สวย
หางได้ไงอ่ะ
เรายังไม่ใช่หางเหรออ๋อนึกว่ามีหาง
เออแก่
อันนี้ลายที่สวยนะโอ้สีสดนะสีสดใหม่เลย สวยๆเลย
อืม
แฟชั่นนะ
อืม
อันนี้จะขายยากเลยแฟชั่น
แฟชั่นก็มีมาบ้างปนธรรมดา โอ้มาแล้วสวยๆเลยลายสวยเลย
ปะปนหัวไม่หาง ค่ะขาย
มาแล้วสวย สวย
แฟชั่น
มีงานสวย แต่กล้องไม่ค่อยสีไม่ค่อยสวยนะกล้องผม ไฟน้อยไปหน่อย อ้าวฮูดมาแล้วแบบฮูดมาแล้วที่ต้องการหน้าหนาวนะ ต้องมีปนนะฮูดอ่ะ อ้าวฮูดนะครับ ฮูดสวย มาหลายรูปแบบ เรียงให้ดีนะจ๊ะนะจ๊ะ เรียงให้สวยๆจะได้นับได้ง่ายๆนะจ๊ะ ถือว่าโอเคนะ
อืม
สีใช้ได้โอ้โห
ตัวก็ใหม่นะ มันเป็นตัวมันมีหัวมีหางตาธรรมดาเนี่ย
ตัวนี้สุดจังเลย ตัวนี้สุดจัด
ใช่ใช่
อันนี้ใหม่ใช่ไหม
อืม ลงมาเฉยเลยตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่
ครับเพื่อนที่เปิดกระสอบนะครับหัดเปิดใหม่นะไม่ต้องไปท้อนะครับ งานเปิดกระสอบยกลูกไม่มีคำว่าเจ๊งนะครับอยู่ที่เรานะฮะ อยู่ที่เราจะขายยังไงนะครับ
อืม
อันนี้ผมไม่ใช่สปอนเซอร์ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับงานที่เปิดนะฮะเพื่อเป็นวิทยาทานในความรู้นะครับ ท่านก็เอาไปคัดแยกเอานะครับมันจะมีหัวมีหางมีกลางนะฮะ สวยๆนะครับอันไหนสวยก็ขายราคาไป ทำราคาเอาครับเราก็ศึกษาตลาดได้เขาขายเท่าไหร่แล้วก็ ซักรีดหน่อยนะครับแล้วก็ ทำราคาได้นะครับ แต่ถ้าท่านเอาไปแขวนแบบนี้จบนะครับบอกตรงเรียบร้อย โอ้สวยๆนะเนี่ยงานใหม่นะงานใหม่เยอะ
หัวหาง
เฮ้ยงานใหม่เยอะนะเฮ้ยทำมันเล่นไปนะเฮ้ยดูดิดูดิ
โพสต์นะพี่โต้ง
นี่ดูดิดูดิ
อืม
อันนี้ ลูกนี้ของน้องชายยืมน้องชายมาเปิดไลฟ์ให้ดูนะ
อันนี้ก็สวยนะ
เอา
อันนี้แปลกดีนะ
นะ
อืม
โอเคเอาเปลี่ยนกันมั่งมานั่งตรงนี้ เปลี่ยนกันมั่งเนี่ยท
เอา
กว่าจะหมดมันเยอะ
ำเลย
200 ชุด
สลัดนะ
ทำเลย จับคอเสื้อให้ยาว
ต้องเขย่ายืด
นะครับ ตอนนี้ครับ
เห็นไหมใหม่ๆนี่
ฝึกสอน พ่อค้าหน่อยเอาขยับเข้ามานั่งลง เฮ้ยเสื้อสวยอ่ะโอ้ยตัวนี้ บอกตรง เนี่ย ตัวนี้โอ้โหได้ตังค์เลยเนี่ย ครับได้ตังค์เลย
เป็นหัวมันก็มีหัวมีหาง แล้วแต่เราไปตั้งราคา
ได้ตังค์ สลัดหน่อยสลัดหน่อย
มีสลัดใช่ไหม
เนี่ยจับคอเสื้อสลัดโชว์เข้ากล้องหน่อย
โอ้ย
อุ้ยลายสวยวะ สวยจริง
มืด
สวยเลยอ่ะ นี่ตัวนี้โอ้ย โอ้สีสวย
รถฮูดมาเยอะ
มีฮูดด้วยเห็นไหม มีฮูดด้วย เดี๋ยวลูกค้ามาก็ แบบมีฮูดก็ขายได้ ขายได้ทุกตัว เสื้อลายสก๊อต
แดงแป๊ดเลย
ตัวไหนสวยมากจัดเราก็เป็นเบอร์1ไป สวยน้อยหน่อยก็เป็นเบอร์2สวยนิดนึงก็เป็นเบอร์3เลย
โอ้อุ้ยรู้วะ
สวย นี่ครับ ลายสวยลายเดือดๆลายที่คนไทยต้องการ
มันได้เยอะตัว
ลายสวยๆเลย นี่ครับสวยๆ
ตัวใหญ่
ก็อาจจะมีบ้างนะครับ อาจจะมีแบบขาดบ้างเปื้อนบ้างก็ธรรมดานะเพราะว่างานมันปนมาเนาะ ก็ ตีเสียไป อย่างน้อยก็10ตัวขึ้นหรืออะไรเงี้ยนะอย่างน้อย เราก็ต้อง ทำใจไว้บ้างนะครับ แต่ลูกนี้ยังไม่เจอนะยังไม่เจอเสียนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสลัดแรงๆปั๊บเอ้ยอย่างนั้นอย่างนั้น
อืม
สลัดแรงๆดูด้วยไอ้ตัวไหน มันมีปัญหาหรือเปล่า
สีม่วง
มีงานแบรนด์ไหมดูด้วยนะ
อืมสวยสีฟ้า
นี่ งานดี งานวะคอซิโม มอสซิโม
โหล
งานแบรนด์นะมอสซิโม ลายสวย
รุ่งเปิดผ้านะ
ลายสวยๆนะครับนี่ครับโอ้ยังไม่เจอเสียเลยนะ งานดีๆใช้ได้เลย งานสวยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวคนไทยเนี่ยใส่นะสไตล์คนไทยใส่ ไซส์คนไทยเลยแหละนะ ไม่ใหญ่มาก ไม่เล็กไป สวย
เออเยอะ
เดี๋ยวปรับแสงก็หน่อยสิ แสง แสง ตอนนี้เจอเสื้อสภาพที่สวยนะครับยังไม่เจอเสีย
ฟ้าสวยนะ
โอ้ สวย โอ้โหสีสดๆสีแจ่มมาก สุดยอดสุดติ่งเลย สีสวยมากเลย นี่ สีนี้เป็นไงนี่ สีได้เงินนะตัวนี้ทำตังได้นะฮะบอกให้นะ
สวยไหม
ทำได้ทุกตัวแต่ว่ามันจะแรงไงสีสวยสุด โอ้นี่โอ้
นี่คืออะไร
งานดีงานดีใช้ได้
ก็แปลกดีนะ
ป้ายนี้ถือว่าโดยรวมแล้วผมคิดว่ายังเปิดไม่หมดแล้วเนี่ยผมยังไม่เจอเสียแล้วเนี่ย เนี่ยทุกคนดูแล้วเนี่ย
แน่นปึ๊ด
นี่ให้ดูขอบๆก่อนเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าป้ายอะไรนะ ดูผมก่อนนะห้ามก่อนะ ช่วยดูให้ผมหน่อยนะ
อืม กว่าจะออกมาสวยไม่ได้ง่ายๆ
สวย ถือว่าโอเคอยู่ ยังไม่เจอเสียนะครับ เจองานดีๆนะนี่งานดีอยู่
วิบวับวิบวับเลย
ลายสกอต เสื้อลายสกอตนะครับเราก็ไปซักไปรีดไปคัดไปแยกนะฮะ
อันนี้ขอ งผู้หญิงมั้ง ของผู้หญิงเหรอ
ของผู้หญิงแต่มากเป็นของผู้หญิงมันเป็นไอของผู้หญิง แต่ผู้ชายใส่ได้
เสื้อ
อืม
หญิงชายเข้ามาในร้านนี่ไม่เลือกเลย
โอ้ฮูดเยอะมาก
ใส่ได้หมด
ฮูดเยอะเลย
ก็ฮูดก็ต้องมีมาช่วงหน้าหนาวไง
ตรงนี้หน้าหนาว ถึงจะขายได้
ช่วงหน้าหนาวไม่เป็นไรแต่ถ้าช่วงหน้าร้อนนะโอ้โหแย่เหมือนกันนะ
ฮูดฮูด
โอ้ยลายสวยๆนะครับทุกคนครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องรุ่งนะครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆผมจะมาอัปเดตให้ดูนะ ตอนนี้ก็มาดูต่อไปไปเรื่อยๆพอค้าเปิดยกลูกอะไรเงี้ยก็จะต้องลุ้นอย่างเงี้ยเนี่ยงานดีนะฮะ
แล้วแต่ดวง
สีไม่ค่อยกล้องไม่ค่อยแจ่ม
จะซักออกมาตัวใหญ่นะ มันหดมันอัดมา
ตอนนี้มันดูตัวเล็กๆนะ
อืม
เอก มันจะดูตัวเล็กแต่ตอนซักออกมาแล้วนะมันจะยืด มันไม่ใช่ตัวเล็ก เนี่ยลายเงี้ยลายเงี้ยขายได้ ขายไว เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยขายไวๆเลยเนี่ย งานที่สวย
สีน้ำตาล
ยังไม่เจอแบรนด์นะ แต่ว่าตะเลิดจะมั่งเปล่าไม่รู้ดูไม่ค่อยทั่ว
นี่
แต่ก็มีมานะ
ส่วนมากเป็นโอนาบี้แบรนด์เนี่ยโอนาบี้
อูนาวีส่วนมากครับอูนาวี โอ้ยสวยๆอ่ะเนี่ยดูดิดูผ้าเขาดินะเนี่ยดู สวย ฮูด สวย โอ้โหเยอะ <coughs> เยอะมากเลยเนี่ย โอ้โหนี่ลายแม่สวยจัด
อันนี้ไม่ได้4-5 โลนะ48นะ
เหรอ
48 โลเนี่ย อัดไปเนี่ย
สวยจัดเลย
เราดูใบตรงใบส่งอะส่งที่เขาหนัก48 กิโล
สวยจัด ลายสวยจัดโอ้ยอันนี้สีพื้นป่ะวะ เฮ้ยสีพื้นก็มีมาปนมาเหรอโอ้ขอท่านะ ผ้านิ่มด้วย ลายพื้นลายพื้นไม่ใช่สีพื้น นี่ครับ
โอ้ยลมอะไรวะ
สวย น่าจะเป็นฝน น่าจะเป็นฝนนะ เดี๋ยวพักช่องก่อน
ที่คนเขาไม่เอามาเปิดโลกอะเพราะอะไรวะ
อืม
เขาพอเปิดมาแล้วก็ท้ออย่างเงี้ยแหละมันยับยุยี่
ลายสวยนะฮะ ลายสวย
ถ้าเขาไม่เอามาทำอะไรมันยับยุยี่ แล้วเขาก็เอาไปขาย
งานเปิดกระสอบนะครับต้องทำใจนะครับบางทีมันก็ต้องมี อาจจะมีเปื้อนบ้างขาดบ้างนะครับ เราก็ต้องแต่ว่า
สีม่วงอืม
สิ่ง ตัวดีๆมันก็เยอะเสียน้อยกว่านะอันนี้ยังไม่เจอนะ ผมยังไม่เจอเปื้อนนะ เปื้อนเสียยังไม่เจอ
ถ้าเป็นเบอร์หนึ่งก็5,500
ตีราคา
น่าจะเบอร์สอง
อันนี้เบอร์2นี่แฟชั่นมาหนึ่งตัวแล้ว
เบอร์สอง
แฟชั่น โอ้โหเหลือเยอะเนี่ยกี่ตัวมะเนี่ย เยอะมาก
น่าจะ200ตัวได้
น่าจะ200กว่าเนี่ยสเวตเตอร์มาแล้วสเวตเตอร์
ตัว10 กว่าบาทเว้ย
อันนี้สวย ก็ตกตัวมา10 บาทใช่ไหม
10 กว่าบาท
10 กว่าบาท
12 บาท11 บาท
เพราะว่าบางตัวเนี่ยเราไปขายได้เป็นร้อยร้อยกว่านะ
แล้วแต่เราตั้งราคา
อันนี้ ฮูดนะครับ
อืม
โอ้ตัวนี้สวยว่ะ นี่ครับทุกคนนะดูนะตัวสวยนะเนี่ยผ้าเบอร์หนึ่งนะ
ถ้าหน้าหนาวขายดี
นี่เบอร์หนึ่งอันเนี้ยใหม่กิ๊กนี่ใหม่กิ๊กเลย
หูดีแล้ว
มีฮูดมาด้วยนะครับมีหมวกมาให้พร้อม นี่อะไร ลายที่สวยนะสภาพก็โอเคนะ เนี่ยขายได้เนี่ย ขายได้เลยแล้วได้ราคาด้วย ยังไม่เจอเสียแล้วจะหมดลูกแล้วเจอเสียบ้างไหมทางนู้นอะ
เนี่ย
ไม่เจอใช่ไหมอ๋อเจอตัวหนึ่งโอเคโชคดีนะเจอตัวเดียว
เนี่ย
เอาอีวาวเปล่าวะ
เฮ้ยแฟชั่นก็ไม่ค่อยมีด้วยนะเนี่ยโอ้มีแต่แขนยาว
วาวเปล่าวะ
มีแต่แขนยาวนะเนี่ยเห็นไหม โอ้โหดวงดีมากเลยเนี่ย น้องชายได้งานดีแล้ว
นี่ไงลูก
โอ้โหสวยจัดไปโชว์หน่อยโชว์หน่อย
สีอย่างเงี้ยสวย
เนี่ยสีอย่างเงี้ยสวย โอ้โห
ขายง่ายอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
สวยเลยอ่ะ นี่ตัวนี้ด้วยนี่ตัวนี้ก็สวยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย อุ้ยใหม่ๆเลยแจ่มเลย
ไอ้พวกเนี้ย ต้องดูตอนซักอีกทีซักออกมาแล้ว
ผ้าเด้งเนี่ยผ้าดี
ว่ามันมีตำหนิไหม
ผ้า อ่ะเจอแฟชั่นหนึ่งตัว ใช่ไหมเนี่ยใช่ แฟชั่น จะปนมาบ้างนะ โอ้โหอัดกระสอบจนแบบดูดิ ดูดิมาแบบแน่นปึ๊กอะดูดิเลย โอ้โห เฮ้ยมีอะไรปิ้งกิ้งไปมั้ยเนี่ย ดูดิ ช่องรุ่งนะครับพูดจาไม่ค่อยหวานเลย ดูนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับบางทีก็หลุดกันไปมั่งเนาะ โอ้ยงานดีงานดีมากนะครับทุกคนนะ งานดีมากนะครับ ไม่ผิดหวัง ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับผมไม่ได้อะไรยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขานะ อันนี้คือเอามาให้เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดไปเปิดกระสอบตัดสินใจอยู่นะ แต่ในความรู้สึกผมนะผมว่าเปิดยกลูกอย่างนี้ดีกว่ามาเปิดเองนะ ได้ก็ได้เสียก็เสียไป แต่ไม่เคยเจอเสียทันทีนะได้หมด โอนาวีมาเยอะ
โอ้ตายเยอะ
โอนาวีงานดีผ้าดีนะของเขา
ตอบนี้หูดเยอะเนาะหูดเยอะ
อืม
แต่หน้าหนาวไม่เป็นไรหน้าหนาว
ตัวนี้มีซิปด้วยวะ
นี่หน้าหนาวนี่เลย
คือคนหนาว
เฮ้ยคุณมีซิปด้วยวะเฮ้ยตัวเนี้ยเนี่ยเฮ้ยเห็นไหม
คุมหัว เหรอ อืม
มีซิปด้วย โอ้โห โอ้โหตัวนี้สวยจัง นี่ สวยแทบทุกตัวเลย สวยแบบไม่มีที่ติเลย นี่โอ้โหสีสดอย่างเงี้ยไปง่ายเลยนะใหม่ๆเลย
มีเสื้อกล้ามมั้งนะพี่
เนาะ โอแฟชั่นไม่เป็นไร
อ๋อเหรอ
ได้ขายได้ แฟชั่น ขายได้เราก็อันไหนที่แบบถ้าเป็นแฟชั่นเราก็ขาย60 2 ตัว 100นะฮะ60 2 ตัว 100นะครับได้ แต่ถ้ามันใหม่จริงๆเราก็อย่าไปขายอย่างนั้นนะเดี๋ยวลูกค้าเคยตัวนะ
อืมดี
เราก็ขายสักใหม่ๆจริงก็สัก100ก็ได้ อย่างเงี้ยเนี่ยใหม่จริงๆนะครับเนี่ยโอ้โห ตัวนี้เป็นไงเอก
อืม
อ่ะโอ้สุดยอด
ตอนเนี้ยมันดูไม่รู้หรอกซักมัน
สุดยอดเลย ดูรู้เลยตัวเนี้ยจะขึ้นแน่นอน
ซัก ซักรีด สวย
เนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยตามองไม่เห็นเนี่ยนะทุกคนเนี่ยไม่รู้งานอะไรนะครับมองไม่เห็นนะ เอาดูสิ เดี๋ยวพลิก แต่รู้ว่ามาแล้วล่ะตัวนี้อ่ะยังไม่ได้ดูหมดทุกตัวโยนอย่างเดียวนะไม่รู้ว่างานแบรนด์มามั่ง
เลย
อะไรมามั่งนะเดี๋ยวค่อยเคลียร์ทีหลัง
โอ้ยอันนี้ฮาร์เลย์อะเนี่ย
ฮาเล่ป่ะ
อ่า
เหมือนคุ้นๆว่าฮาเล่นะเดี๋ยวดูดิดูใหม่ดิใช่ไหม
ฮาร์เลย์
เฮ้ยฮาเล่เหรอ
แต่ว่ามันนี่
โอ้ยมีฮาเล่มาด้วยอ่ะ
โอ้กระดุมมุกด้วยเห็นไหม
เฮ้ยมีฮาเล่ด้วยเว้ยเอกมันไม่ใช่ธรรมดาแล้วเงี้ย
อ๋อเหรอ
เอ้ย
มันเอียบ
เอาดิเอาดิอย่าหลุดนะอย่าห้ามหลุดนะพยายามดูด้วยเวลาไปซักอ่ะนะ
เอะ
เฮ้ย
สวย
งานนี่สวย
มันผ้าดีด้วยนะ
ฮาเล่จริงเปล่าคุณ
จริง
เฮ้ยฮาเล่
กระดุมมุกเนี่ย
ไปขายร้อยไม่ได้นะไปเลยนะน่ะปิวเลยบอกให้
สีมันนั่นไปหน่อย
ทำราคาหน่อยนะโอนาวีงานเขาดีนะครับโอนาวีนะครับ
เนี่ยมีปักด้วยเห็นไหมฮาร์เลย์เดวิสัน
สวย เฮ้ยมีฮาเล่ด้วยเว้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะ อะไรวะเนี่ยไม่ได้ดูหรอกเดี๋ยวไปเช็ดเดี๋ยวไปคัดดูใหม่กลัว เพื่อนๆรอนานเนาะก็เลยรีบโยน บางทีก็มีแบงค์ดอลลาร์มาให้ด้วยนะในกระเป๋า
อันนี้ ไอ้อุ๋ยใส่ <laughs> สวยว่ะตัวนี้
เอาเก็บไว้อย่าไปขายของดีมีราคาเราไม่ใช่เราต้องดูด้วย
อืม
เนี่ยกระดุมมุกเนี่ย
เดี๋ยวมันหลุด งานหลุดไปโหเสียใจแย่เลย โอ้ยงานสวยอะ
เราเปิดยังไม่เจอเลย
สวยทุกตัวครับ
อะไรแต่ว่านี่มัน
สวย
โห
เนี่ยผ้านิ่มๆดุมสวย
ทุกตัวเลย สวยทุกตัวเลยครับ
อันนี้น่ารักนะ
เอ้าไม่มีงานเสียนะ
เฮ้ยสวยว่ะเนาะ
ไม่มีงานเสีย
อืม
นี่กระดุมมุกฮาร์เลย์นะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ฮาร์เลย์เดวิสันมีปักด้วย
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องอีกทีดิ
กระดุมสวยด้วย นี่กระดุมปั๊มด้วยไหมกระดุมอะ
อืม
อาจจะมีมาหลายตัวแต่ว่าเรารีบโยนกันไงยังไม่ได้เช็ค
กระดุมแท้เลย
ผมก็ดูไม่ออกเลยนะ
ฮาร์เลย์
แต่แตกต่างจากตัวอื่นเลยเนาะ
ก็เพื่อนๆนะฮะที่เปิดลูกใหม่นะ
มันจะสวยนะผ้านิ่มเห็นปะ แล้วซักรีดแล้วจิ้มเลย
ลองดูนะครับ
อืม
มันดูเหมือนในนั่นแต่ว่าเวลาไปซักนะ เนี่ยดูเย็บ
ลองดูงาน
ไม่มีตะเข็บนะ
อืม
ลง
อืม
ดีๆเราก็เอาเก็บไว้ดึงราคานะครับไม่ใช่ไปขายรูดนะครับเราก็เพื่อนๆนะฮะ
อันนี้ดึงราคาหน่อยนะขายไม่ได้ก็เอาไว้โชว์
สวยๆนะ
อืม โอ้โหดูป้ายเลย
เพราะว่างานฮาร์เล่ไม่มาง่ายแต่อาจจะมาหลายตัวนะแต่ว่าเรา
เนี่ยฮาร์เลย์ กระดุม ก็เหรอกระดุมปั๊มเนี่ยคำว่าฮาร์เลย์
เหรอ
เฮ้ยแลนวัน
ดิสันกระปุมกระดุมเขาอะ
อ๋อกระดุมเลยเหรอ
เห็นปะ กระดุมในฮาร์เลย์
อืม
แลนวันแลนวันนะฮะโอ้โหงานดีนะนี่
นี่ก็ปักฮาร์เลย์เดวิสัน
อืม
ตัวนี้เก็บไว้แยกก่อน
สวยๆนะ สวยๆนะ งานป้ายดีเฮ้ยดี
เปิดมายังไม่เจอเลยฮาร์เลย์ อันนั้นแยกมา
อ่ะตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้าย
เอาไว้ใส่เองก็ได้ใส่
สวยๆนะฮะอันนี้โดยรวมนะครับโอเค
ลองนับดิกี่ตัว
นี่ตัวนึงตัวนึงนี่ตัวนึง นี่ตัวนึงโอ้ยนี่แฟชั่นป่ะ
แฟชั่นตัวนั้นเก็บไว้นะ เอาไว้ใส่ก็ได้ให้
โอ้ยงานดีเนี่ยฮะโดยรวมนะครับเพื่อนๆทุกคนนะ
ไปขายถูกนะตัวนั้นน่ะ
อยู่ประมาณ
ไปขายถูก
ผมคิดว่านะฮะที่เคยเปิดมาก็ 200 บวกแน่นอน
ดูกระดุมว่าเป็นฮาร์เลย์น่ะกระดุมเขาของแท้นะ
ครับอ่ะมาดูป้ายกัน มีเสียโดยรวมนะครับก็กี่ตัวนะเอก
สองตัว
2ตัวครับ เสีย2ตัวใช้ได้หมดเนี่ยงานขายหลักร้อยนะครับบอกตรง
ลองนับดิ
นะท่านใดที่เอาไปขายนะก็พยายามเราก็ต้องดึงราคาหน่อยนะครับเพราะว่าเราต้องคิดคำนวณว่า มันจะเหลืออยู่อีกนะฮะมันจะมีหางเหลืออีกนะฮะเราก็มาดูนะ ครับอ่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องรุ่งนะครับ
จะลืม
ป้ายหมีขาวครับสวัสดีครับสวัสดีครับ